เอาทำไมคุณมีแล้วทำไมเอาอีกอัน
แบบนี้จริง
นี่ครับ
ไม่ได้เอามาปั๊มใหม่
มันที่นี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ตาสอง นี่พับพับทับได้ไหมคะ ตัวมันก็ใหญ่
อันนี้คือมีทุกอุทยานในประเทศไทยเลยเหรอครับ อ๋อ แล้วไทรทอง
อันนี้อันนี้โอนได้ไหม หรือว่าต้องจ่ายเงินสด
ไทรทองมันก็คืออีกที่หนึ่งแต่
ให้ผมออก
ดอกกระเจียว
อ่าเดี๋ยวผมโอน
ได้ครับ
สวยรวยป่าใหญ่ มีช้างหลายดอกไม้งามลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหม ผ้าใหญ่สมัยทวารวดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูต้องขออนุญาตแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกองแก้วจานนะค่ะ เป็นตัวแทนจากชุมนุมยูมัคคุเทศก์โรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดบริเวณจุดกางเต็นท์ค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่อยากจะชมแสงหมอกในยามเช้า หรือว่าดูพระอาทิตย์ตกในยามเย็น ก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมากางได้ที่บริเวณตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ด้านของอนุบาลนั่นเองค่ะ จริงๆบริเวณตรงนี้นะคะเคยมีสัตว์ใหญ่อาศัยอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่า ดอกกระเจียวนะคะจะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อค่ะ หนึ่งหน่อจะมีหนึ่งต้น หนึ่งต้นจะมีหนึ่งดอก และหนึ่งดอกนะคะจะอยู่ที่ประมาณข้างล่างไม่มาพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะเดินขึ้นไปอีก ห้าสิบ เมตร ก็จะถึงที่บริเวณจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินแล้วค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ่าครับทุกคนลงรถกันครับ มีแต่เหรียญ
ใช่ใช่ผมก็มี
มีแต่เหรียญ ของข้า ไม่มีไม่มีแบงค์ <laughs> หมอกลงเขาบอกหมอกลง
หมอกลงหมอกลง
หมอกลง
หมอกหมอย
หมอกลงหมอก
หมอกเลย
หมอกหมอย
<laughs>
อยากออกกำลังกายไหม
เออ
ได้ เฮ้ยอันนี้
ได้มางานเราได้มางาน
มาจากเอ้ยเป็นของปีที่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เนี่ยไง
สวย
คิดก่อน
เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นอะไรนี้วะ
เห็น อ๋อ
อันนี้เป็นเสื้อแขนยาว
อ๋อ เออใช่ใช่เห็นเห็นเห็น ปกติอะผมดูตั้งแต่
อ๋อเขาปล่อยขึ้นแล้วให้เราเดินลงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไม่แต่ลงมาทางนู้นไง
อืม ลงตามทาง
แฟนผมบอกมันไม่ค่อยสวยพี่แดน
อ๋อ
แฟนผมแม่งบอกเหมือนเสื้อ
เออก็คล้ายนะ ได้อยู่
ผาสุดแผ่นดินทุกคน
ใครอยากใครอยากเจอหมอกเอาไว้เต็มปอดเลยครับ
หมอกขาวเลย
หมอกหมอกฮะ
เนี่ยพี่ คุณ
ขึ้นไปตอนนี้ก็เปียก
ไม่หรอกผมว่า
เขาจะเที่ยงเมื่อเมื่อไปเสาร์ที่แล้วก็พอนี้มันก็แห้งหมดนะพี่
แห้งว่ะผมว่าที่นี่มันดูหนาหนาแน่นกว่า
ใช่แห้ง
อันนี้มันเย็นกว่า
เออเที่ยงมันดูเป็นหย่อมหย่อม
อ่าใช่ใช่
ต้องไกลกว่าเหรอ
ไม่เที่ยวครับ <laughs> มาครั้งแรกครับ
นะครับเสร็จแล้วนำส่งตัวนี้นะครับ ครับเป็นการปลูกป่านะครับ
นู่น นี่หมอกปะทะหน้าเลยทุกคน ว้าว โอ้โห ดูดิ โอโซนสดชื่นเลยพี่ช้าง
เต็มปอด
เต็มปอด
คุ้มแล้วที่ตื่นมาตั้งแต่ตีสอง คุ้มแล้วเนี่ยตีสอง
<laughs>
เฮ้ยต่อเดี๋ยว ผมขอไปดูอะไรตรงนู้นหน่อย เฮ้ยไปดิพี่อะไร
เออตรงนู้น ใช่ใช่ใช่ หมอกขาวไปหมดเลย ฟุ้งอ่ะ ไปทุกคน เออ
เอาเขาไปไหนกันหมดแล้วไม่ถ่ายรูป
เป็นไง เจ๋งปะ โคตรดีโคตรดี ตัว เก็บภาพบรรยากาศทุกคนนะทุกคน ไหนนู่นเหรอ ครับครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคน สิบแปดองศา ว่า แกไปเอาใบใบหรือยังอะไรเงี้ยเนาะ ได้ได้ครับ เจ๋งเลยพี่ ไม่ได้ ถือว่าสวยแล้ว ไม่ว่าวิวสวย <laughs> ม ขาวมาก หมอกไหล แล้ว ไม่รู้เลย วิ่งมาถึงได้สักพักแล้วก็ นู่นทุกคน ดูดิ หินฟีฟ่าคืออะไรอ๋อ ถ้วยนี่นี่ทุกคนหินฟีฟ่า มองเห็นไหม หินฟีฟ่าเนี่ยเขาเรียกถ้วยรางวัล ฟุตบอลโลก โอ้ยถ้ามอง
ไม่ใช่ แกไม่ค่อยทำมอง แกมองตรงๆ
เข้าตรงๆ
แกตรงๆด้วย แซวด้วย หล่อด้วย เอาไหนอะบอกให้ทำมองมา
นี่ไงพี่พี่แดนดูเนี่ย เห็นว่ากังหันลมตรงนั้นเลยเห็นว่า
เฮ้ยทำไมหิน เพิ่งเปิด
เอ้า ยังไงครับเนี่ย ซ่อมซ่อม
ไหนพี่
มันไกลหน่อยครับ
อ๋อ
ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเก็บ
เก็บเห็นแล้วอ๋อนู่นนู่นไกลๆนู่น กังหันลมเป็นร้อยตัว
แต่ที่ที่เราขี่ผ่านมันใหญ่กว่านี้นะมันไกลนะ
ใช่
เอาไม่เป็นไรพี่
เรือปวดขา ผมว่าปวดขามากกว่า
ไม่ลมเย็นด้วย นั่งสบายเลย
หินปราสาทอ๋อนู่น ไปกันทุกคน หำตั้งหำตรง
ถ่ายรูปได้ผัวด้วยป่ะครับ
อืม <laughs> นี่ หินแม่ไก่ยักษ์ทุกคน ไหน
เอ้ยนู่นไง
เหมือนคนเอานี่มาเลยทุกคนเหมือนเอาคนยกขึ้นไปตั้งเลยนะ แต่จริงๆเป็นธรรมชาตินะ
วิวสัน
อืม <laughs>
ครับ
อายน้องเขาสิ ไปไปใครจะไปทำอะไร
เห็นน้องไกด์เขาแนะนำมาอยู่แล้วฮะ ที่ส่วนนี้จะเป็นแบบที่ เฟมัส
เออ
ทุกคนแบบว่า
ใช่พี่
มา
ใช่
จุดไฮไลท์
อ่าใช่เขามาถ่ายไอ้นี่เลย ก็เมื่อกี้บอกไงไม่มีคู่ ลูกมาได้คู่ไม่มีลูกก็ลูกพี่แดนมีลูกยัง
ยัง
เอาเลยพี่
หน่อย
อ่า
รูปหลายครั้งได้แต่เราจะได้มีตัวเลือก
ต้องลูกยังไงนะพี่ลูกขึ้นหรือลูก
เออ นี่นี่ วู้ วู้นี่ไม่ใช่อะไรนะเหนื่อยครับ ไอ้นี่มันถูกน้ำทะเลกัดเซาะใช่ไหมที่มันเป็นแบบนี้ <laughs>
เพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาบอกเลย
ใช่ไหมเออเห็นน้องบอกอยู่อะ
ไม่ไม่ใช่น้ำทะเลแต่หมายถึงว่าเป็นเคยเป็นทะเลสาบเหรอแล้วน้ำหายไป
ฮะ
ทะเลเลยเหรอ
ฮะ <laughs> ไปไหนมาครับพี่ <laughs> บุกป่าป่าดงไปไหนมาครับ
อันเนี้ยเขาเป็นลิงลมหรือว่า
เออ
ทางที่แบบลำบากลำบากเขาไปหมด
ทุกคนไปกันต่อครับเมื่อกี้ ต้องดูไกลๆป่ะ นี่ช้างเอราวัณ
เฮ้ยเออว่ะ งวงนี้งวงนี้
ธรรมชาติ
ต่างชาติครับ
ไปอีกนะ
แก้วเป็นลำ
ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ
นี่นี่คือหินเรดาร์ อ๋อตรงไอ้ขาวๆนี่ใช่ไหมพี่
นี่เขาให้ ให้เจ้าหน้าที่มาอ่าสกัดนานไหมฮะ กว่าจะได้รูปเนี่ยเหรอ
โอเคนะครับ คือหินอะไร
ยอดละนี่หินซ้ายละ
หินอะไร ไม่มีป้ายบอก
ไม่มีป้ายบอก
I tried so hard
นี่ครับ อ๋อคือตรงเนี้ยมันมีป้ายบอกแต่มันไม่มีเป็น
and got so far.
ป้ายแบบ
In the end,
อืม
it doesn't even matter.
นู่นไงป้ายป้ายอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะพี่
I had to fall to lose it all.
เนี่ยพี่ป้ายอยู่ข้างหลังแมทอ่ะ
It doesn't even matter.
อ๋อหินอะไร อ๋อป้ายบอก